หมดเวลาแล้วเหรอฮะ
ครับหมด
หมดแล้ว
ก็
เวลาแล้วครับ
ค่ะ
เขาฝากบอกมาว่าวันสงกรานต์พรุ่งนี้ที่สีลมกับข้าวสารเขาเปิดให้เล่นต่อนะสีลมได้เปิดให้เล่นต่อแต่ทีนี้เขาฝากว่าเรื่องเล่นเล่นแป้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับ
ต้องเล่นให้ถูกวิธีแล้วก็ระมัดระวังนะฮะเนี่ยอย่าง
อ๋อ วันนี้มีเอาคืนเหรอ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาฝากมาว่าเล่นแป้งต้องเล่นให้ถูกวิธีเพราะว่าคือคือเล่นแล้วบางทีเราไปทำ
เตรียมมาอย่างดีเลยนะเนี่ย
เนี่ยบางทีคนเขาไปทำงานใช่ไหม
เออ
ถ้าเราไปปะอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเขาจะไปทำงานไม่ได้ ก็เลยฝากมานะฮะคุณอรากร
อ๋อ อย่างนี้ไม่ได้
เนี่ย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าปะอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไม่อันนี้อันนี้คือผิด
อย่างนี้ต้องล้างหน้าใหม่เลยนะ
อันนี้จะหายใจไม่ออกอันนี้จะหายใจไม่ออกถ้าเราไปปะจมูกเขาถ้าถ้าไปปะที่ปากเขาเนี้ยเขาก็จะพูดไม่ได้ อันเนี้ยเขาเขาฝากรณรงค์มา
ต้องแบบไหนอะต้องแบบไหน
ต้องต้องอย่างนี้ฮะต้องต้องเอาเอาดีๆอย่างนี้
ต้องยังไงอะ
เอียครับพี่ตา
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้อง
อ๋อครับ
เออ
ดีๆอ่า
อ๋อ
อะไร
อ่า
ครับ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะอ่า
อ๋อโอ
เออ
เนี่ย
เคครับขอบคุณมากครับ
ลากันไปก่อนนะคะปล่อยเขาปะไปปะให้ถูกวิธีแต่ปะดิฉันไม่ได้นะคะปะไม่ได้เดี๋ยวดิฉัน
อ่า ฝากฝากรณรงค์ด้วยฝากรณรงค์ด้วยนะครับ ไม่
เดี๋ยวดิฉันประเมินผลงานไม่ถ่ายนะคะ
โอ้ ครับ
เอาละค่ะปิดท้ายข่าวรอบวันวันนี้นะคะไปที่เกาะสมุยค่ะไปดูนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาร่วมเล่นน้ำในวันสงกรานต์สนุกเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ครับ
ปะแป้งต้องปะให้ถูกวิธีนะ
ใช่ต้องให้ถูกวิธีครับนะฮะ
ค่ะแล้วต้องปะให้ถูกคนด้วยนะปะคนนี้ได้ปะคนนี้ไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ถูกคนครับ
ผมกะแล้วดูนิ่งๆวันนี้ครับ
เอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะขอให้คุณผู้ชมมีความสุขในวันสงกรานต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
One News ตรงไป ตรงมา